แปลประโยคเก่งแปลโดยอรรถหนังสือธรรมบทภาคที่ 3 เรื่องโกสิยเศรษฐีผู้มีความตระหนี่ หน้า 33 ตั้งแต่อัฏฐนังอากาเสนิสินโนกิงลพิสสิเป็นต้นไป ลำดับนั้นเศรษฐีกล่าวกับท่านว่า ท่านนั่งในอากาศจักได้อะไร แม้มายืนที่ธรณีหน้าต่างก็จักไม่ได้ พระเถระได้ยืนอยู่ที่ธรณีวงเล็บหน้าต่างแล้ว ลำดับนั้นเขากล่าวกับท่านว่า ท่านยืนที่ธรณีวงเล็บหน้าต่างจักได้อะไร แม้บังหวนควันแล้วก็จักไม่ได้เหมือนกัน แม้พระเถระก็บังหวนควัน ปราสาททั้งสิ้นได้มีควันเป็นกลุ่มเดียวกัน อาการนั้นได้เป็นเหมือนเวลาเป็นที่แทงตาทั้งสองของเศรษฐีด้วยเข็ม เศรษฐีไม่กล่าวกับท่านว่า แม้ท่านให้ไฟโพลงอยู่ก็จักไม่ได้ เพราะกลัวไฟไหม้เรือนแล้วคิดว่า สมณะนี้จักเป็นผู้เกี่ยวข้องอย่างสนิท ไม่ได้แล้วจักไม่ไป เราจักให้ถวายขนมแก่ท่านชิ้นหนึ่ง แล้วจึงกล่าวกับภรรยาว่า นางผู้เจริญ เธอจงทอดขนมชิ้นเล็กๆชิ้นหนึ่งให้แก่สมณะแล้วจงส่งท่านไปเสียเถอะ นางหยอดแป้งลงในถาดกระเบื้องนิดเดียว วงเล็บแต่ขนมวงเล็บกลายเป็นขนมชิ้นใหญ่ ได้พองขึ้นเต็มทั่วทั้งถาดตั้งอยู่แล้ว เศรษฐีเห็นเหตุนั้นกล่าวว่า วงเล็บชรอยหล่อนจักหยิบแป้งมากไป ดังนี้แล้วตักแป้งหน่อยหนึ่งด้วยมุมทัพพีแล้วหยอดเองทีเดียว ขนมเกิดใหญ่กว่าขนมชิ้นก่อน เศรษฐีทอดขนมชิ้นใดๆด้วยอาการอย่างนั้น ขนมชิ้นนั้นๆก็ยิ่งใหญ่โตทีเดียว เขาเบื่อหน่ายจึงกล่าวกับภรรยาว่า นางผู้เจริญ เธอจงให้ขนมแก่สมณะนี้ชิ้นหนึ่งเถอะ เมื่อนางหยิบขนมชิ้นหนึ่งจากกระเช้า ขนมทั้งหมดก็ติดเนื่องเป็นอันเดียวกัน นางจึงกล่าวกับเศรษฐีว่า นายขนมทั้งหมดติดเนื่องเป็นอันเดียวกันเสียแล้ว ดิฉันไม่สามารถทำให้แยกกันได้ แม้เขากล่าวว่า ฉันจักทำเองแล้วก็ไม่อาจทำได้ ถึงทั้งสองคนจับที่ริมวงเล็บแผ่นขนม แม้ดึงออกอยู่ ก็ไม่อาจให้แยกออกจากกันได้เลย ครั้นเมื่อเศรษฐีนั้นปล้ำอยู่กับขนมวงเล็บเพื่อจะให้แยกกัน เหงื่อก็ไหลออกจากสรีระแล้วความหิวกระหายก็หายไป ลำดับนั้นเขากล่าวกับภรรยาว่า นางผู้เจริญ ฉันไม่มีความต้องการขนมแล้ว เธอจงให้แก่สมณะเถิด นางฉวยกระเช้าแล้วเข้าไปหาพระเถระ พระเถระแสดงธรรมแก่คนแม้ทั้งสอง กล่าวคุณพระรัตนตรัย แสดงผลทานที่บุคคลให้แล้วเป็นอาทิ ให้เป็นดังพระจันทร์ในพื้นท้องฟ้าว่า ทานที่บุคคลให้แล้วย่อมมีผล ยัญที่บุคคลบูชาแล้วย่อมมีผล เศรษฐีฟังธรรมนั้นแล้วมีจิตเลื่อมใสกล่าวว่า ท่านผู้เจริญ ท่านจงมานั่งฉันบนบัลลังก์นี้เถิด